คู่รักชาวเกาหลีได้อธิบายเหตุผลว่า ทำไมคนเกาหลีถึงได้คลั่งไคล้ประเทศไทยถึงได้มาที่นี่ และเขายังบอกอีกว่าเรื่องแบบนี้ไม่สามารถหาได้ที่เกาหลี ซึ่งหลังจากที่เขาเดินทางมาถึงสนามบินของไทยก็ได้พบว่า ตอนนี้มีชาวต่างชาติ ก็แห่กันเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมากเต็มสนามบิน ซึ่งประเทศไทยนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลก ที่นักเที่ยวต่างต้องมาให้ได้ และทั้งสองคนได้แวะไปดื่มกาแฟเพราะใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงในการเดินทางรถไฟใต้ดิน และเขาได้ลองสั่งกาแฟและผัดไทย เขาได้พูดถึงผัดไทยว่าไม่เคยกินผัดไทยเลย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้กินผัดไทย และเขาบอกว่าผัดไทยอร่อยมาก เขาไม่คิดว่าผัดไทยนี้จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวแบบนี้ และเขากำลังเดินทางไปซื้อตั๋วขึ้นรถไฟฟ้า เมื่อเห็นคนกำลังวิ่งขึ้นรถไฟฟ้าเขาทั้งสองคนก็วิ่งตามไปเพื่อขึ้นรถไฟฟ้า และเขาสองคนได้ออกไปยังนอกสถานีเพื่อเปลี่ยนขบวนรถเป็นรถไฟใต้ดิน เขาบอกว่าที่กรุงเทพรถเยอะมากเดินลำบากเพราะความร้อนจากรถยนต์ เขาพูดว่าช่วงนี้เมืองไทยอากาศไม่ค่อยร้อน ระหว่างที่เขาเดินมาเรื่อยๆ แล้วก็ถึงสถานีรถไฟใต้ดิน เขาบอกว่าเหนื่อยมาก และทั้งสองคนออกจากสถานีรถไฟใต้ดิน เขาบอกว่าวิวเมืองไทยสวยมาก เมื่อเขาลงมาจากสถานีรถไฟใต้ดินแล้ว เขาตกใจมากที่ไม่มีลิฟต์ เพราะว่าเขาต้องหิ้วกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆสองใบเลยทำให้ลำบาก หลังจากที่เขาออกจากสถานีรถไฟใต้ดินมาแล้ว เขาก็เดินทางไปต่อยังที่พัก เมื่อมาถึงที่พักแล้วเขาบ่นว่าแดดแรงมาก เมื่อถึงห้องพักแล้วเขาก็บอกว่าในห้องพักไม่มีอะไรเลย ดังนั้นทั้งสองคนจึงเดินทางไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของใช้ เมื่อเขามาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตเขาบอกว่าห้างที่นี่ใหญ่มาก เขาเข้ามาในห้างก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะที่นี่ทั้งใหญ่และมีของแทบทุกอย่างสะดวกสบาย และสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจเป็นอย่างมากก็คือ ในห้างของประเทศไทยมีร้านขายทองอยู่ในห้างอีกด้วย แต่สำหรับคนไทยแล้วก็คงไม่แปลกใจอะไรที่มีร้านขายทองอยู่ในห้างนะครับ และเมื่อเขาเข้าไปแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตเขาบอกว่าแบรนด์ไทยกับแบรนด์ต่างประเทศราคาต่างกันมาก เขาทั้งสองคนมาแผนกปลาเขาพูดว่าปลานี้สดจริงๆ สัมผัสได้ถึงความสดชื่นและเขาพูดว่าแซลมอนยังแพงอยู่ สักพักได้เดินผ่านไปเจอแผนกไข่ เขาพูดว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามาก และไปต่อที่แผนกผลไม้ เขาบอกว่าองุ่นนี้ฉันเคยไปซื้อที่กรีซมันแพงเกินไปเลยไม่ซื้อ ซึ่งเขาจะเอามาเปรียบเทียบราคาในยุโรปกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้องุ่นที่ไทยถูกมาก เมื่อเขาได้แวะไปซื้อมะม่วงต่อเขาบอกว่ามะม่วงที่ประเทศไทยราคาถูกกว่าที่เวียดนามอีก เธอตกใจจนร้องออกมาเมื่อเธอซื้อแครอทในเมืองไทยถูกมาก ถ้ามาซื้อในประเทศของเขาราคาแพงมากกว่านี้อีก และเขาสองคนแวะไปดูแผนกขนมของกินทานเล่น และเดินไปต่อแผนกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เขาบอกว่าราเมนที่ประเทศไทยแพงไป แพงกว่าราเมนที่เกาหลีนิดหน่อย และเขาได้พูดถึงเวลาในการซื้อเบียร์ที่เมืองไทย เป็นเรื่องที่น่าขำเพราะมีนโยบายเวลาในการซื้อเบียร์ และเมื่อเธอได้เดินซื้อของจนพอใจแล้วก็ไปจ่ายเงิน ราคารวมอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบแปด บาทไทย เท่ากับ สามหมื่นห้าพัน วอนเกาหลี ราคาดีอยู่ ซึ่งทั้งหมดนี้เขาก็ได้อธิบายว่า ถ้าคุณอยู่ที่เกาหลี คุณจะไม่สามารถซื้อของที่ราคาถูกแบบนี้ได้ ของที่นี่ราคาถูกมากอาหารก็อร่อย นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนเกาหลีถึงคลั่งไคล้ประเทศไทย และต้องการมาประเทศไทยเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันดูว่าชาวเน็ตจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่ากรุงเทพมหานคร และปริมณฑลเป็นเขตมหานครขนาดใหญ่ทันสมัยและสะดวกมาก การเดินทางไปหลาย ๆ ที่ในกรุงเทพมีความปลอดภัยมาก อาหารและเครื่องดื่มอร่อยและราคาถูก คนไทยเป็นคนอ่อนโยนและเป็นกันเองมาก ฉันหวังว่าคุณทั้งคู่จะมีความสุขในการเที่ยวกรุงเทพนะ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าคนเกาหลีมาไทยเยอะมาก คนไทยแยกแยะได้และยินดีบริการ เพื่อบริการให้ดีตามมาตรฐานการท่องเที่ยวเรา ไม่ทำตัวให้ประเทศชาติต้องอับอายในวงการท่องเที่ยว เรามีเหตุผลจ้าแม้เราจะเกลียดนิสัยคนเกาหลีใต้บางคนที่เย่อหยิ่ง แต่เราก็จะอภัยให้คนเกาหลีที่นิสัยดี และจริงใจกับเมืองไทย เราเป็นกรณียกเว้น ยินดีต้อนรับคุณทั้งสองคนคุณดูน่ารักน่าเอ็นดู คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย คุณสองคนดูเท่จริงๆ ไม่รู้ว่าคุณมาทันสงกรานต์หรือเปล่าฉันหวังว่าคุณทั้งสองจะมีความสุขตลอดการเดินทางและอยู่ในประเทศของเรา คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าเที่ยวเมืองไทยยังมีความสุขต่อไปขอบคุณเจ้าของบ้านที่แบ่งปันครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า เนื่องจากเมื่อก่อนทหารไทยไปรบกับเกาหลี ผมคิดว่าถึงเวลาที่คนเกาหลีจะต้องตอบแทนคนไทย เราเชิญคนเกาหลีจำนวนมากมาร่วมทริปของเราขอบคุณสำหรับการทำงานที่ดีของคุณ ฉันหวังว่าคุณจะไม่โกรธฉันเพิ่งเล่าเรื่องตลก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าขอแสดงความยินดีล่วงหน้าที่คุณมาถึงประเทศไทย และวันครบรอบแต่งงานของคุณ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าเพลิดเพลินไปกับการเดินทางของคุณ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าน่ารักทั้งคู่ครับเที่ยวให้สนุกนะครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าขอบคุณที่มาเที่ยวคนไทยยินดีต้อนรับครับ ขอให้มีความสุขที่มาเที่ยวประเทศไทยครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าว้าวราคาเมืองไทย ดีจริงๆทุกอย่างในเกาหลีแพงเกินไป คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าหน้าร้อนไปเที่ยวทางใต้ทะเลสวย หน้าหนาวเหนือนะคะสวยอากาศดี ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ผลไม้มีกินตลอดปีตามฤดูกาล คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าคุณสองคนน่ารักจริงๆ คุณสองคนอย่าลืมไปเดินตลาดสดที่มีมากมายในเมือง ราคาจะถูกกว่าในซูเปอร์ เรามีทั้งตลาดเช้า เที่ยง ตอนเย็นและตลาดโต้รุ่ง ขอให้มีความสุขในทุกเวลาที่ได้อยู่เมืองไทยนะครับ ไทยกับเกาหลีเป็นเพื่อนกันมาช้านาน และจะเป็นตลอดไป คนไทยยินดีต้อนรับคนเกาหลีเสมอ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าผักและผลไม้ที่ขายนอกห้างสรรพสินค้า จะยิ่งราคาถูกกว่าจนคุณตกใจกว่าเดิม เพราะประเทศไทยมีภูมิประเทศและอากาศ ความอุดมสมบูรณ์อื่นๆ ที่เหมาะกับการเพาะปลูกทำให้เรามีพืชผักที่มากมาย และมีชายหาดสวยงามมากมายที่ภาคใต้สามารถเล่นน้ำทะเลได้ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่ายินดีต้อนรับสู่ไทยแลนด์แดนสวรรค์ของพวกเรา แค่คุณทำคลิปเกี่ยวกับประเทศของเรา ยอดวิวของคุณจะขึ้นสูงมากๆ คนไทยชอบดูอะไรแบบนี้สุดๆ ของในห้างสรรพสินค้าจะมีบางสิ่งที่ถูกมากแล้วก็แพงมากๆเหมือนกัน เรทราคาจะขึ้นอยู่กับสถานที่ในวิดีโอของคุณมีบางอย่างที่แพง แต่ที่อื่นก็ถูกกว่านี้นิดหน่อย มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆในกรุงเทพมากมาย และในวิดีโอคือโลตัสซึ่งมีเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย เที่ยวให้สนุกค่ะ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าผมเห็นคุณสองคนชอบผลไม้ แนะนำให้ลองไปที่ตลาดผลไม้ใหญ่ในไทย เช่นตลาดไท ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดไอยรา ตลาดมหานาค เพราะที่ตลาดเหล่านี้มีผลไม้หลายชนิดและราคาถูกมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าถ้าพวกคุณได้ลองเดินตลาดท้องถิ่น ราคาของสดจะถูกกว่าที่นั่นมาก ยินดีต้อนรับครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าเรื่องจำกัดเวลาในการซื้อขายเบียร์ คนไทยเองบางทีก็ตลกเหมือนกันค่ะ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย แต่คุณพักไกลจากตัวเมืองอยู่เหมือนกัน ถ้าหาที่พักโซนสุขุมวิทหรือสีลม อารี จะเดินทางไปแต่ละที่ได้สะดวกและเหนื่อยน้อยกว่า ถ้าราคาถูกและใกล้ใจกลางเมือง ก็มีอ่อนนุชที่ต่างชาติเริ่มมาอยู่เยอะ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าคุณน่าจะเป็นคนเกาหลีคนแรกที่มารีวิว โลตัสจรัญ ซึ่งเมื่อก่อนผมเคยมาเดินเล่นและเรียนเปียโนที่ห้างนี้ตรงนี้ประจำ คิดว่าจะไปพักย่านท่องเที่ยวมากกว่า โลตัสนี่ของกินเยอะมากๆครับ อาหารสดใหม่เสมอ เที่ยวให้สนุกนะครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่ากรุงเทพอากาศร้อน ถ้าออกข้างนอก ควรมีขวดน้ำดื่มติดตัวไว้ตลอด คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าสถานีรถไฟฟ้าจะมีลิฟต์ทุกที่ครับ ลองสอบถามพนักงานหรือถามคนอื่นดู คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันคิดว่าไทยดีทุกอย่าง ยกเว้นอากาศที่ร้อนมากตลอดทั้งปี คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าวัฒนธรรมไทย ในเรื่องอาหารการกินเป็นเรื่องใหญ่มาก ดังนั้นประเทศไทยจึงมีวัฒนธรรมการทักทายประโยคแรกเมื่อเจอกัน คือ กินข้าวหรือยัง ส่วนมากต้องมีอาหารคาวแบบน้ำและแบบแห้ง ขนมหวานและผลไม้ นักท่องเที่ยวสามารถทำอาหารกินเองได้ง่ายๆ เพราะผลผลิตในประเทศหาง่าย ราคาไม่แพง เที่ยวไทยให้สนุกและกินเยอะๆนะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของสองยูทูบเบอร์ที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกับเรื่องราวร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ